เจริญธรรมสวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่บวรราชธานีอโศกนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะน้องฟ้า
ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่บริเวณเฮือนสุดชีวิตนะคะ เราเนี่ยได้พาพี่น้องมาทำอะไรคะ
ของค่ายสุขภาพที่บวรราชธานีอโศกที่อาจารย์หมอเขียวได้จัดขึ้นนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาพี่น้องทั้งชาวค่ายและจิตอาสานะคะ มาร่วมกันเก็บใบไม้เพื่อจะนำไปทำปุ๋ยนะคะ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
งานคือชีวิต ชีวิตคืองานบรรดาสุข ทำงานให้สนุก เป็นสุขเมื่อทำงาน
ที่ ในค่ายนี้นะที่เรา พาพี่น้องนะชาวค่ายนะมาเก็บใบไม้ นะที่ตรงนี้นะตรงนี้เป็นบวรราชธานีอโศกนะ รอบๆนี้เรียกว่า ป่ายางป่าดิบป่ายางนะเป็นป่าที่ราชธานีอโศกนะ ซึ่ง อยู่แถวบริเวณเฮือนสุดชีวิตนะที่เราพาพี่น้องนะมา เก็บ นะใบไม้นะเก็บใบไม้ที่นี่เนี่ยเพราะว่า ใบไม้เนี่ย เป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดในโลกนะใบไม้เป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดในโลกนะก็จะทำให้เรานั้น ได้พืชที่ดีที่สุดในโลกนะพืชที่ดีที่สุดในโลกก็จะกลายเป็นอาหารและยาที่ดีที่สุดในโลกนะทำให้คนอิ่มท้องด้วยแข็งแรงด้วยอายุยืนด้วยนะแล้วยังไปทำเป็นเศรษฐกิจต่อเนื่องไปได้นะเอาไปหนึ่งเอาร่างกายที่แข็งแรงแข็งแรงเนี่ยนะไปทำสิ่งที่ดีสืบเนื่องต่อไป นะสองนะเอาผลผลิตต่างๆนั้นน่ะไปจำหน่ายจ่ายแจกก็ได้นะโอ้ไปทำได้หลายอย่างนะไปทำสิ่งดีๆต่อเนื่องได้เยอะแยะไปหมดเลยนี่แหละเป็นประเด็นที่สำคัญ ซึ่ง นะปุ๋ยเคมีเนี่ยทั่วไปนะคนทั่วไปจะรู้จักแต่ปุ๋ยเคมีโดยส่วนใหญ่นะ คนทั่วไปรู้จักปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันมีธาตุอาหารที่ไม่ครบ นะปุ๋ยเคมีมีธาตุอาหารที่ไม่ครบ นะมันมีธาตุก็เรียกว่าไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะมันมีธาตุอยู่แค่นี้แหละ นะ ปุ๋ยเคมีเนี่ยธาตุมันจะไม่เยอะ เรียกว่า NPK ไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมแล้วก็ธาตุรองอีกนิดหน่อย นะมันเป็นธาตุที่ไม่ครบเดี๋ยวนี้เขามีงานวิจัยออกมาแล้วว่าไอ้ นะพืชที่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยเป็นพืชที่สารอาหารไม่ครบ สารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเนี่ยไม่ครบคนกินไม่แข็งแรงนะแต่ว่าพืชที่เกิดจากการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมีอะไร กิ่งไม้ใบไม้สดแห้งเศษอาหารต่างๆนะหญ้าหรือส่วนประกอบของพืชทุกอย่างเนี่ยอันนี้นี่จะมีธาตุอาหารครบหมดเลย ธาตุอาหารครบเพราะฉะนั้นพืชกินเข้าไปพืชก็จะมีธาตุอาหารที่ครบนะพืชก็แข็งแรงนะคนกินก็แข็งแรง นะโรคภัยไข้เจ็บก็ลดลงได้ดีแล้วก็แข็งแรงอายุยืนนะเพราะว่ามีธาตุอาหารที่ครบต่อชีวิตและที่สำคัญคือปลอดภัยนะตกลงทั้งธาตุอาหารก็ครบด้วยปลอดภัยด้วยนะเรียกว่าไร้สารพิษเลยนะทั้งไร้สารพิษทั้งธาตุอาหารครบนี่แหละเป็นประโยชน์ที่สุดต่อชีวิตของแต่ละชีวิต เพราะงั้นพี่น้องที่มาร่วมกันทำในตอนนี้นี่นะกำลังมาร่วมกันบำเพ็ญกุศลที่ดีงามที่จะทำให้ผู้คนนั้นได้รับประโยชน์อย่างยิ่งเลยคือได้รับอาหารที่ดีได้รับยาที่ดีเพราะงั้นก็จะช่วยให้คนที่เจ็บป่วยต่างๆเนี่ยนะทุเลาหรือว่าหายโรคภัยไข้เจ็บได้ดีแล้วก็แข็งแรงอายุยืนนะหรือคนที่แข็งแรงอยู่แล้วก็ได้แข็งแรงสืบเนื่องต่อไปแข็งแรงยิ่งขึ้นสืบเนื่องต่อไปคนที่เจ็บป่วยก็จะได้ทุเลาหรือว่าหายจากความเจ็บป่วยได้ดีแล้วก็แข็งแรงอายุยืน ตามกันไปนะไปด้วยกันนะแข็งแรงด้วยกันมีความสุขด้วยกัน
ก็ ดีใจนะคะที่เราได้บำเพ็ญประโยชน์เนาะในการเก็บใบไม้เอาไปทำปุ๋ยนะแล้วก็มีความสามัคคีในการที่จะช่วยเหลือกันทำงาน ก็ปลูกผักกินเองที่บ้านแต่ว่าเป็นไม้กระถางก็คือเป็นผักพื้นบ้านนะคะโสมไพรเนาะไชยาออมแซบมีหมด เราก็ใช้ใบไม้นี่แหละค่ะใช้หญ้าที่ขึ้นในบ้านอ่ะก็เอาไปทำปุ๋ยเอาไปคลุมดินเป็นพวกเพาะต้นกล้าค่ะก็จะใช้พวกหญ้าพวกอะไรคลุม
ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพอเพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน สังคมมุ่งไปรวย แข่งแย่งแข่งขัน สังคมจมลงทุกวัน ขอเพียงมุ่งมาจน พอเพียงแบ่งปัน สังคมต้องการคุณธรรมใช่ความรวย ความพอเพียงคือคำตอบ อยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่เงิน ความพ เพียงคือทางเดินสู่ความเจริญอันยั่งยืน
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะกับกิจกรรมในวันนี้ก็ได้เห็นถึงความสามัคคีของพี่น้องจิตอาสาและชาวค่ายที่มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะแล้วพี่ทรายเนี่ยมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะก็รู้สึกได้เห็นถึงพลังของการร่วมด้วยช่วยกันของพี่น้องนะคะจนแบบว่าข้างหลังนี่คือเลี่ยมสะอาดเลยนะคะค่ะอันนี้ก็เป็นอีกองค์ความรู้หนึ่งนะคะที่อาจารย์หมอเขียวได้นำมาสอนพี่น้องชาวค่ายและจิตอาสากันในวันนี้นะคะก็ทำให้ ได้ใช้ทรัพยากรได้ เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ ค่ะบรรยากาศในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปค่ะ เจริญธรรมเถอะดีค่ะ